สวัสดีค่ะ อยู่กับแอม AmySawatdee นะคะ วันนี้ในช่วงมาดีมา react กับเอมี่นะคะ วันนี้แอมขอเปลี่ยนแนวหน่อยละกันปกติแอมจะทำ reaction กับเพลง T-pop อ่าแต่คราวนี้น่ะขอเปลี่ยนเป็นป๊อปร็อกหน่อยมันก็ไม่ห่างกันมากเนาะแต่มีคำว่าร็อกมากขึ้น พอดีมีเพื่อนของเราน่ะคือส่งมาเยอะเหลือเกินบอกว่า แอมลองเปลี่ยนแนวดูไหมอยากออกจากออกจากอ่า safe zone ของเราจากที่เราเคยทำ T-pop เราลองมาเปลี่ยนเป็นป๊อปร็อกดูไหมอ่าเราก็สงสัยว่าเฮ้ยป๊อปร็อกเนี่ยที่อยากจะให้เราทำอ่ะเราทำแนวไหนทำเพลงตามเพลงของใคร แต่เพื่อนก็ส่งมาเฮ้ยทำได้หรอ เพลงเนี้ยคือถ้าฉันทำฉันจะไหวหรอ <laughs> เอ่ออีกไม่นานก็เพื่อนอีกคนก็ทักมาเฮ้ยทำหน่อยอยากให้ทำเพลงนี้ก็เป็นเพลงเดียวกัน เพราะว่าเพลงนี้เพิ่งปล่อยออกมาเลยกับเพลงอ่าเพลงเปิดตัวเขาของ Three Man Down พูดถึง Three Man Down ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าไม่ว่าจะออกมากี่เพลงกี่เพลงคือเพลงเขาติด top chart เขามาก เป็นเพลงฮิตน่ะปล่อยออกมาเมื่อไหร่คือฮิตทุกเพลง ติด top chart ติด top five บอกเลยบอกเลยติดบางทีก็ติดอันดับหนึ่งอ่ะเออนี่แหละ ตอนนี้คือเพิ่งเปิดดูล่าสุดนะเพิ่งเปิดตัวได้หนึ่งวันเองนะ ตอนนี้ขึ้นเป็นเพลงมาแรงอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะ กับเพลงเปิดตัวเขา วันนี้แอมก็เลยจะพาทุกคนนะคะไหนๆก็ขอมาแล้วก็จะทำให้เลยแล้วกันกับเพลง กับ reaction กับเปิดตัวเขานะคะ ของวง Three Man Down เดี๋ยวมาชมพร้อมกันแล้วฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะสามารถ on air ได้ไหมเด้อ อ่ะเดี๋ยวมาพร้อมๆกันเลยค่ะ กับเปิดตัวเขาของ Three Man Down ค่ะเหมือนเขาบอกว่าเพลงนี้มันตอกย้ำอะไรสักอย่าง
อย่าใจร้อน
อ่ะเขาจะแต่งงานกันเหรอ
จะบอกฉัน จะคบกัน
เอา ทำไมเจ้าบ่าวใส่ชุดดำอ่ะ
มันต้องดูกันไปนานๆโอเคเธอ ฉันเชื่อเธอ เพราะรักเธอฉันก็เลยยอมทุ่มคบกันมาเกือบปีถ่ายรูปคู่ก็เก็บไว้ได้แค่ดูไม่รู้เลยว่าจะต้องรอถึงเมื่อไหรและถ้าเกิดจากไปทิ้งฉันไว้กับเรื่องราวที่คาในใจ
อุ้ยสวยจัง น่ารักอ่ะ
ถ้าจะคบคนใหม่จะทำเหมือนกับฉันไหมและเธอก็เปิดตัวเขาทั้งที่เพิ่งคบกันได้ไม่นา แต่ตอนนั้นบอกกับฉันเรื่องความรักต้องใช้เวลา
อืม
นี่ต้องรู้สึกแบบไหนตอนนั้นเธอจะให้ฉันรอเธอทำไม เกลียดที่เธอดูภูมิใจกับแฟนใหม่มากๆเลย
เฮ้ย
ตอนที่เราคบกันฉันรอตั้งนานเป็นชาติเลย
อะไรอ่ะ เฮ้ยอีนางเอกมึงไม่สวยละ
เกลียดที่ไม่มีใครรู้เลยว่าเรานั้นเคยคบกัน
คือ
เกลียดที่เธอนั้นไม่เคยจริงจังกับฉันเลยสักครั้งเกลียดที่เธอดูใส่ใจ เปิดตัวเขาแบบยิ่งใหญ่ ที่เคยบอกกับฉันมันไม่ใช่แบบคบกันมาเกือบปีถ่ายรูปคู่ก็เก็บไว้ได้แค่ดูไม่รู้เลยว่าจะต้องรอถึงเมื่อไหร
เออ สวยมากแหละ พูด
และเธอก็จากไปทิ้งฉันไว้กับเรื่องราวที่คาในใจ ถ้าเธอคบคนใหม่จะทำเหมือนกับฉันไหมและเธอก็เปิดตัวเขา ทั้งที่เพิ่งคบกันได้ไม่นานแต่ตอนนั้นบอกกับฉันเรื่องความรักต้องใช้เวลานี่ต้องรู้สึกแบบไหนตอนนั้นเธอจะให้ฉันรอเธอทำไม
แม่งหน้าดูสดใจมาก ชี้หน้าไปเลยด่าไปเลย
เกลียดที่เธอดูภูมิใจกับแฟนใหม่มากๆเลย ตอนที่เราคบกันฉันรอตั้งนานเป็นชาติเลยที่เธอภูมิใจ
หน้าเหมือนเอาเรื่องมากเลยนะ
แฟนคนนี้จะคบทำไม คุยตั้งนานแต่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้เลยช่วยเอาเวลาคืนมาได้ไหมจะเอาไปคบกับคนที่เขาจริงใจ และเธอก็เปิดตัวเขา ทั้งที่เพิ่งคบกันได้ไม่นานแต่ตอนนั้นบอกกับฉันเรื่องความรักต้องใช้เวลานี่ต้องรู้สึกแบบไหน ตอนนั้นเธอจะให้ฉันรอเธอทำไม เกลียดที่เธอดูภูมิใจกับแฟนใหม่
เอ้ยเออ
มากๆเล ย ตอนที่เราคบกันฉันรอตั้งนานเป็นชาติเลย
แม่งหน้าเหมือนสะใจมากอะต้องอย่างนี้ดิวะ โอ้โห แม่งยังมีคือดีว่ะ เอาเลย เฮ้ยคือดีว่ะ มันคือฉีกกฎเลยอะ แหกหน้าเจ้าสาวไปเลยแม่งเอ้ยไม่ค่อยชอบเปิดตัวเขามันก็แสบอะชอบอะ เฮ้ย ไม่ชอบท่อนที่แบบว่าช่วยเอาเวลาคืนมาได้ไหมอะ โอ้โหมันทัดว่ะเฮ้ยมึง มันทัดมากชอบมากเลยอะ <laughs> ขอเวลาที่รักกับมึงคืนได้ป่ะล่ะเออประมาณเนี้ย ถือว่าเป็นคำขอสุดท้ายแล้วกัน ขอเวลาคืนย้อนได้ไหมล่ะ เฮ้ยคือดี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  เอ็ม วี คือได้เจ็บแสบมากชอบอ่ะโอ้โหทำหน้าได้โคตรเท่มากอะชอบ โอ้โหสุดยอดมากอะ เพลงดี เพลงดีมาก story ดีมากชอบ โอ้ แล้วเธอก็เปิดตัวเขา ทั้งที่เพิ่งคบได้ไม่นานแต่คบกับกูนานมึงคบกับกูนานเอาเวลาที่ไหนไปคบกันวะมึงเพิ่งคบกันได้ไม่กี่เดือนแต่กูคบกับกูเป็นปีอ่ะ เอ้ยคืออะไรอ่ะ โอ้ย ต่อไปไม่ต้องใช้ค่ะไอ้ไม่ต้องเชื่อแล้วนะคะพูดว่ารักต้องใช้เวลามึงไม่อยากเปิดตัวก็พูด ถ่ายรูปคู่เก็บไว้อ่ะ แต่ไม่เคยได้โพสได้อะไรพอโพสให้ตั้งค่าเป็นส่วนตัวแล้วเธอโพสทำไม เออ เฮ้ยคือ แม่งเดี๋ยวขอยืมเพลงนี้พี่ดาแฟนเก่าได้ปะ <laughs> โอ้ยังไงก็ฝากด้วยนะคะกับเพลงเปิดตัวเขาของ Three Man Down โอ้ยสุดยอดมากเลย ชอบอะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะเออแล้วก็มีอย่างที่จะฝากด้วยนะจ๊ะกับ Three Man Down ที่จะมีคอนเสิร์ตใหญ่เป็นของตัวเองแล้วจ้า โอ้บอกว่า Three Man Down มีคอนเสิร์ตใหญ่เป็นของตัวเองนะจ๊ะ <laughs> ใช้คำนี้เลยดีกว่านะเขาจะมีคอนเสิร์ตในเดือนอ่าวันเดือนสิงหา ที่จะถึงนี้ อ่าเป็น The Concert Application Present Three Man Down Right at Impact Arena สองพันยี่สิบสามนะคะอ่าจะเริ่มกดบัตรอีกทีคือวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่จะถึงนี้ตั้งแต่ สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะงานจัดวันที่ สิบเก้า สิงหา นั่นแหละไปหาเปิดดูเลยจองไว้เลยใครจะจองบัตรไหนฉันขอจองบัตรยืนไว้ก่อนอันดับหนึ่งค่ะ ได้ไปหรือไม่ได้ไปจองไว้ก่อนค่ะ <laughs> จะจะไปเพื่อฟังฟังเพลงนี้ค่ะ <laughs> แต่เพลงของ Three Man Down ไม่ต้องห่วงคือเจ็บแสบเจ็บช้ำทุกเพลงชอบ เวลาเพลงไหนเพลงรักก็รักเหลือเกินเพลงไหนเพลงเศร้าก็เศร้าเหลือเกินเพลงไหนเพลงด่าก็ด่าเจ็บแสบมากชอบอ่ะ ป๊อปร็อกที่สุดยอดอะ่ะ เออ ก็สามารถกดบัตรได้ที่แอปพลิเคชัน The Concert นะคะ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะคอนเสิร์ต ดอท คอม นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ เริ่มกดบัตรอีกที กดบัตรวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ที่จะถึงนี้นะคะ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปกับ <laughs> กับ The Concert Application Present Three Man Down Right at Impact Arena สองพันยี่สิบสาม นะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะ ตั้งเตือนไว้ได้เลย ตั้งเตือนนาฬิกาปลุกตัวเองเลยว่า สิบนาฬิกาฉันต้องมากดบัตรของ Three Man Down ยังไงก็กดได้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากเพลงนี้ด้วยกับเล <laughs> เปิดตัวเขาของ Three Man Down สามารถฟังได้แล้วนะคะ ทางช่อง Jenny Jenny Lab เจน Jenny Lab หรอ ฉันอ่านถูกไหมอ่ะอ่าหรือสามารถติดตามของ Three Man Down ได้ทาง Facebook Three Man Down เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ ไว้ติดตามกัน เดี๋ยวขอไปอินกับเพลงอีกรอบได้ไหมขอเปิดดังๆไปเลยแบบ <laughs> อ่า แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แอมด้วยนะคะ คราวหน้าแอมจะมาในแนวป๊อปร็อกหรือเทลป๊อปหรือแนวร็อกอะไร แล้วมาเจอกันอีกทีนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เลยนะคะ แล้วจะได้เจอกับแอมนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย